สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิด ราศีพฤษภและลัคนาพฤษภสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างที่ผมชี้ตรงนี้ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อนะครับ เหลือน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเหลือประมาณ 2 วัน วันนี้วันที่2วันที่ 8 นะครับ เหลืออีก 2 วันวันที่ 10 เป็นวัน deadline นะครับ เพราะว่าตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 10 เนาะวันที่ 10 วันสุดท้ายนะครับ ก็รีบ add ID มาถามค่าครูเลยครับ ก็จะได้ราคาพิเศษลดให้ 2 ต่อครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตา กลับมาแล้วกับซีรีส์พื้นวาสนานะครับเราพยากรณ์ไปแล้ว 2 EP EP นี้เป็น EP ที่ 3 นะครับ EP แรกเนี่ยหมายถึงภพเรือนศุภะซึ่งหมายถึงอนาคต ความสำเร็จแล้วก็ผู้ช่วยเหลือผู้สนับสนุน ส่วน EP ที่ 2 คือกดุมภะนะครับ การงานการเงิน ขอโทษการเงินเป็นยังไงนะครับ ของดวงชะตาของคนพฤษภก็ย้อนกลับไปดูในคลิปที่แล้วความสำเร็จกันเช่นเดียวกันนะครับ ส่วน EP นี้เป็น EP ที่3นะครับเป็นเรื่องของการงานหรือเรียกว่าภพเรือนกัมมะกัมมะเนี่ยหมายถึง เวรกรรม ปัจจุบันกรรม แล้วก็การงาน เวรกรรมคือการกระทำกัมมะคือการกระทำนะครับ การกระทำในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าอดีตเนี่ยผ่านไปแล้ว หมายถึงการกระทำในอดีตเนี่ยมันไม่มีผล มันอยู่ผลกับเราเนี่ยเฉพาะปัจจุบันเท่านั้น ส่วนอนาคตนะครับ มันคือถามว่ามันมีผลไหมมี อนาคตอดีตเนี่ยมันมีผลต่อเรา แต่หมายถึงว่ามันมีผลมากที่สุดคือปัจจุบัน หมายถึงว่าได้รับผลทันทีนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอดีตมันก็ได้รับผลในอดีตต่อมาถึงปัจจุบันได้อยู่ เช่นมันยืดเยื้อคาราคาซัง เช่นการเป็นหนี้อย่างเงี้ย สุดท้ายมันก็ต้องมาถึงปัจจุบันอยู่ดีถูกป่ะครับ เป็นหนี้ในอดีต แต่สุดท้ายปัจจุบันก็ต้องแบกรับ ดอกที่ต้องชดใช้เหมือนกัน อันนี้ก็หมายถึงว่าส่งผลถึงปัจจุบันอยู่ แต่ปัจจุบันเนี่ยคือจุดตั้งต้นในการกระทำนะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ อนาคตก็เป็นสิ่งที่ยังคาดเดาไม่ได้ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถรู้ได้ มันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ดังนั้นเนี่ย ก็จับต้องไม่ได้เหมือนกัน เหมือนกับอดีตนั่นแหละนะครับ ดังนั้นโฟกัสปัจจุบัน ปัจจุบันคือการงานครับ เพราะว่าในชีวิตเราในช่วงเนี้ยในยุคนี้แล้วกันเรียกยุคนี้ ยุคนี้การทำงานคืองาน คือสิ่งที่ทุกคนเนี่ยทำมากที่สุดในชีวิต มันจะมีการทำงานกับการนอนเนาะ การทำงานเนี่ยทุกคนตื่นเช้าต้อง ตื่นขึ้นมาทำงานตอนเย็นตกค่ำถึงได้กลับบ้านอย่างเงี้ยทำทุกวี่ทุกวันนั่นแหละก็คือการงานคือปัจจุบัน สมัยนี้จึงเรียกว่าการกระทำคือการงานเพื่อให้ได้รับผลก็คือเงินนะครับ ได้เงินมาอย่างเงี้ยมันก็คือการกระทำแล้วก็การงานแล้วก็เวรกรรมเป็นสิ่งเดียวกันผูกมัดกันนะครับไม่ได้หมายถึงวิบากกรรมนะเพราะว่ากรรมในที่นี้หมายถึงกุศลกรรมและอกุศลกรรมที่มันเป็นได้ทั้งสองรูปแบบมันยังไม่แบ่งแยกคำว่ากรรมตัวเดียวนะครับเพราะเราไม่ได้พูดว่าอกุศลกรรมนั้นไม่ได้หมายถึงว่าหรือวิบากกรรมเนาะเราไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีนะครับเราแค่บอกว่ามันอยู่ตรงกลางมันเป็นได้ทั้งดีและร้ายอยู่ที่คุณเลือกพฤติกรรมว่าจะไปในทางไหนนั่นเองนะครับกรรมในที่นี้ตรงนี้เนาะกรรมะนั่นเองที่เรามาดูที่ราศีพฤษภลัคนาพฤษภจุดกำเนิดอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีพฤษภตรงนี้เนาะเรามาเริ่มต้นกันที่ที่ตั้งของภพเรือนกัมมะนะครับให้นับไป10ราศีปุ๊บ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 อยู่ในราศีกุมต้องนับ10ให้ได้ราศีกุมเพราะว่านับตัวเองด้วย1 1 2อย่างเงี้ยนับไปถึง10มันจะได้ราศีกุมเนาะเป็นเรือนกัมมะเห็นไหมมันตรงกับเรือนกัมมะบางคนถ้านับตรงนี้ปุ๊บ1 2มันจะไปตกเรือนลาภะนะครับนั้นต้องตกที่กัมมะเป็นภพที่10ให้ได้นะครับนั้นกัมมะเป็นดาวราหูคือดาวเจ้าเรือนนะครับหรือเรียกว่าดาวเกษตรนั่นเองนะของเรือนกัมมะหรือดาวกัมมะของเรานั่นแหละดาวการงานของเราคือดาวราหูนะครับเป็นดาวเจ้าการนะทีนี้ดาวเจ้าการเป็นดาวราหูหรือดาวเกษตรเนี่ยมันหมายถึงอะไรราหูคือความลุ่มหลง สุดโต่งลุ่มหลง เขาเรียกว่าจริงจัง ซ้ายสุดขวาสุดไม่มีตรงกลางนะครับเมื่อเป็นเรื่องของการงานจะหมายถึงอะไรบ้าง การงานที่เกี่ยวข้องกับราหูเนี่ยเด่นที่สุดเลยคือ กีฬานักกีฬาครับเพราะว่าราหูคือความลุ่มหลงนักกีฬาต้องลุ่มหลงกับการแข่งขัน เอามาที่หนึ่งต้องเอาที่หนึ่งมาให้ได้ราหูเห็นไหมครับ ถ้าไม่มีราหูไม่มีทางได้ที่หนึ่งนะเธอคาราหูไม่เด่นแต่ไปเล่นกีฬาก็ลังท้ายเขาครับ ประมาณนั้นกีฬาสีสู้ใครก็ไม่ได้เพราะราหูไม่เด่นนะครับอย่างผมดาวราหูไม่เด่นสู้ใครไม่ได้หรอกครับคือถามว่าเราห่วยขนาดไหนเลยเหรอก็ไม่ แต่เราเป็นคนที่ไม่ชอบการแข่งขันพอเวลาไปแข่งขันเราก็รู้สึกแอนตี้อยู่แล้วไงพอให้ไปแข่งมันก็แข่งแบบ เหมือนไม่เต็มใจแข่งอะประมาณนั้นนะครับ ใครชนะเราก็อย่าภูมิใจแล้วกันเพราะว่าเราก็ไม่ได้เต็มใจจะแข่งนะครับแล้วก็แค่แข่งไปตามหน้าที่อะไรประมาณเนี้ยแต่ตามจริงไม่ได้ชอบไม่ได้ อะไรเลยนะครับเพราะราหูไม่เด่นเลยไม่ชอบเรื่องกีฬาไม่ชอบเรื่องของ อะไรอะความลุ่มหลงมัวเมาเนี่ยผมไม่ชอบนะครับเป็นลักษณะนี้ ไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่เที่ยวกลางคืนนะครับเที่ยวแต่ไม่ใช่ไม่เที่ยวกลางคืนเที่ยวกลางวันนะครับกลางคืนเป็นอะไรที่ผมรู้สึกกลัวผมเป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบเที่ยวกลางคืนไม่ชอบออกนอกบ้านกลางคืนเพราะรู้สึกว่ามัน ไม่รู้สิมันจนติดนิสัยแล้วแต่ก่อนก็ออกบ้างนะครับไม่ได้หมายถึงว่าไปเที่ยวกลางคืนนะแต่หมายถึงออกนอกบ้านบ้างกลางคืนเนี่ยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ออกเลยคือเป็นมันติด เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้บอกว่าติดบ้านนะคือมันติดบ้านนะใช่แต่ไม่ได้หมายถึงว่าติดบ้านจนกลัวแต่มันเหมือนกับ มันไม่รู้เหมือนกันเพราะภัยสมัยนี้มันเยอะมั้งก็เลยรู้สึกว่ามันน่ากลัวประมาณนี้ครับก็เลยไม่ค่อยชอบออกนอกบ้านกลางคืน ราหูยังหมายถึงอะไรอีกกันอ๋อ พวก เครื่องแบบราหูคือเครื่องแบบหมายถึงคนมียศมีตำแหน่งนะครับราหูเด่นเนี่ยจะมี ตำแหน่งใหญ่โตนะครับแต่ใครราหูไม่เด่นก็ไม่มีตำแหน่งใหญ่โตนะครับถึงผมราหูไม่เด่นแต่ก็มีคนรู้จักเยอะเพราะมีดาวอาทิตย์เด่น ต้องดูที่อาทิตย์ด้วยนะอาทิตย์คือความเด่นแต่คนที่มีตำแหน่ง อำนาจจะเป็นราหูนะครับแต่มีชื่อเสียงเนี่ยคืออาทิตย์คนรู้จักเป็นอาทิตย์นะครับผมจะได้ดาวอาทิตย์เด่นแต่ราหูด้อยดังนั้นเนี่ยก็จะไม่มีอำนาจไม่มีตำแหน่งนะครับแต่มีชื่อเสียงนะครับ เหมือนตรงเนี้ย ช่องเราก็เป็นช่องเล็กๆเนาะไม่ได้มีคนรู้จักหมายว่ามีคนรู้จักเยอะเขาดูยอดดูเขานะครับดูยอด subscribe นิดนึงนั่นแหละก็ไม่ได้ ขี้เหร่แต่ก็ไม่ได้เลิศขนาดนั้น แต่ก็หมายถึงว่ามันก็พอมีคนรู้จักแต่ไม่ได้มีอำนาจหมายถึงเป็นพวกอินฟูอะครับประมาณนั้นน่ะไม่ได้เป็นแบบนั้นเนาะความจริงมันอยู่ที่ผมนี่แหละเป็นคนเลือกเองว่าไม่อยากจะเด่นจะดังมากมายอะไร มันไม่ใช่เนื้อหาที่ผมอยากจะ ได้จุดนั้นเพราะผมแค่อยากเป็นตัวของตัวเองไม่ได้อยากให้มันแบบดังอะไรเลยนะครับเพราะว่า คือแต่อยากให้ได้แสนเพื่อได้โล่ของ YouTube แค่นั้นเองผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากกว่านั้นแล้วนะครับ ประมาณนั้นคาดหวังมีอย่างเดียวคืออยากได้โล่นะครับ โล่ของ YouTube ที่เป็นเงินน่ะสีเงินเงินนะครับเป็นรูปเพลย์ รูปสามเหลี่ยมเพลย์ตะแคงข้างนะครับนั่นแหละประมาณนั้นแหละ อยากได้แค่นั้นนอกนั้นก็ไม่ได้อยากได้อะไรแล้วนะครับ แต่อยากได้ลูกค้ามากกว่านะ <laughs> อยากได้ลูกค้าอยากได้ ให้ได้เงินอะไรประมาณนี้ต่อไปดาวราหูอะไรอีก ดาวราหูคือ นักการเมือง นะครับนักการเมืองตั้งแต่อบตอบจอะไรทั้งหมดมันคืออำนาจราหูคืออำนาจดังนั้นเนี่ยมีอำนาจในการสั่งการคืออย่าลืมนะใครทำงานเกี่ยวราชการเนี่ยครับจะมีอำนาจ คืออยู่เอกชนเนี่ยได้ตำแหน่งมีชื่อเสียงแต่ไม่ได้อำนาจนะครับราชการเท่านั้นถึงให้อำนาจได้ใครทำงานราชการก็โชคดีมีอำนาจนะครับอำนาจตรงนี้แหละคือพวกนักการเมืองทั้งหลายนะครับพวกที่ทำงานราชการอยู่ในเอา ไปสรรพากรไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใครๆก็ให้ความเคารพถูกป่ะ <laughs> เพราะว่าใครๆก็กลัวนะครับใครๆไม่เรียกว่าเกรงดีกว่าอย่าเรียกว่ากลัวเรียกว่าเกรงนะครับเขามีอำนาจในมือนะครับเพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะ ก็อยู่เป็นคนปกตินี่แหละแต่เขาเรียกว่าเหมือนกับ มีอำนาจมากกว่าคนปกตินิดนึงนะครับอะไรประมาณนี้มาอยู่ที่ปลายปากกาเขาไง อะไรประมาณนี้เนาะ ทีนี้ ดาวราหูหมายถึงอะไรอีก ราหูคือต่างประเทศอาชีพที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนำเข้าส่งออก import export นะครับการทำออนไลน์นะครับโซเชียลมีเดียต่างๆเนาะอะไรอีกราหูต่างชาติต่างถิ่นน่ะทำได้หมดนะครับไม่ว่าจะทำต่างชาติอยู่ในเมืองไทยก็ได้หรือจะ ข้ามถิ่นไปต่างประเทศไปทำงานเขาเรียกว่าเหมือนกับไปทำงานต่างประเทศเลยก็ได้นะครับประมาณนี้เนาะออนไลน์ประมาณนี้ ต่อไปเรามาดูที่ ดาวสถิต EP นี้เป็น EP แรก มันจะมี2 EP เดี๋ยวผมจะพูดก่อนอย่าหาว่าหลอกมาดูเดี๋ยวบอกความจริงคืออย่างนี้ EP นี้เป็น EP แรกใช่ปะ เราจะแบ่งเป็น2 EP ก็คือ EP ที่ดาวราหูคือดาวกัมมะเนี่ยไปสถิตเรือนตนุจนถึงเรือนอริเนี่ยนี่คือคลิปแรกนี้ส่วน EP ที่2คือดาวราหูสถิตในเรือนปัตตนิจนถึงเรือนวินาศนะครับก็ไปฟังในคลิปหน้านะครับคลิปนี้เรามาดูกันนะครับดาวราหูสถิตในเรือนตนุเรียกว่าราหูกุมลักกุมราศีเกิดนะครับดาวราหูกุมราศีเกิดเนี่ยต้องระวังมากเพราะอาทิตย์เจอกับราหูเป็นดาวคู่เพศภัยนะครับอันนี้น่ากลัวที่สุดนะครับคือต้องระมัดระวังเรื่องของชื่อเสียงอย่าเด่นอย่าดังเชียวนะคนคนนี้เพราะเด่นดังเมื่อไหร่มีปัญหาเพราะ มันโดดเด่นน่ะ อาทิตย์กุมราหูเนี่ยกัมมะเป็นเรือนตนุและมีดาวอาทิตย์อยู่ด้วยเนี่ยชื่อเสียงเนี่ยมันโดดเด่นครับแต่โดดเด่นเมื่อไหร่เป็นภัยเมื่อนั้นบอกเลยนะครับ โดยเฉพาะเรื่องการงานระมัดระวังมากๆนะครับราหูมันจะให้ราชาโชคด้วยนะครับ ขอโทษครับราหูมันได้อยู่ตำแหน่งเนี่ยมันหมายถึงได้เป็น นิดเนาะได้ตำแหน่งนิดขออภัยได้นิดผมก็เบลอนิดนึง ได้ตำแหน่งนิดนะครับ ดาวราหูกุมรักเป็นนิดเนี่ยมีความผิดแผกแตกต่างกับเรื่องการงานบางอย่างนะครับกุมดาวอาทิตย์มาจากเรือนพันธุก็หมายถึงว่าบางทีอาจจะมีลักษณะของการที่อสังหาคือในหน้าดีที่สุดทำในหน้าดีที่สุดใครที่ได้คือทำแบบเนี่ยออนไลน์ต่างประเทศ การ import export อย่างเงี้ยดีกว่าอย่าไปทำอะไรที่อยู่ข้างหน้าไปทำอะไรที่อยู่ข้างหลังดีกว่า คนเหล่านี้ที่มีอาทิตย์กับราหูกุมกันในราศีพฤษภนะครับทีนี้กรรมะวิ่งกหาตนุเนี่ยหมายถึงการแบกภาระการรับผิดชอบ การที่ต้องเป็นหัวหน้าเหมือนแค่สมมติว่าเป็นหัวหน้าครอบครัวต้องแบกภาระดูแลคนในบ้านหลายคนหลายชีวิตถ้าเรามีปัญหาคนเดียวคนอื่นก็ลำบากไปด้วยอะไรทำนองเนี้ยครับเนี่ยเขาเรียกว่ามีกรรมกรรมะคือกรรมไปอยู่ในเรือนตนุคือ มีกรรมเก่ามาก่อนเขาว่ากรรมเก่าเราอย่าตีไปถึงชาติที่แล้ว นี่อาจจะเป็นชาติที่แล้วก็ได้แต่เราตีในชาตินี้แหละหมายถึงอดีตที่เคยผ่านมาเนาะก็ระมัดระวังคนนี้เป็นคนเครียดและซีเรียสง่ายต่างจากตนุวิ่งก็หากรรมะ คือดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนกุมเนี่ยอันเนี้ยจะหมายถึงดีหน่อยคือไม่ได้หนักขนาดนั้นหมายถึง มีคนมีกรรมไหมก็มีเพราะว่าตนุไปกรรมมาก็คือมีกรรมเหมือนกันแต่กรรมคนละรูปแบบกรรมในตรงนี้หมายถึงขยันหาอะไรทำนะครับเป็นคนขยันเนาะประมาณนี้ หาโอกาสให้กับตัวเองทีนี้ หาโอกาสให้กับตัวเองอันนี้โอกาสวิ่งมาหาตัวเองแต่ต้องกดดันแต่ก็จะสร้างตัวตนทำให้เกิดความเข้มแข็งนะครับทีนี้ดาวราหูในเรือนการเงินไอ้เป็นราหูคนทรัพย์หรือเปล่าไปดูแยกย่อยกันไปไม่ใช่ราหูคนทรัพย์เสมอไปนะครับใคร ต้องมีวิธีดูเอาพูดง่ายๆไม่ใช่ราหูคนทรัพย์ทุกคนไอ้บอกไว้ก่อนอย่าเหมารวมว่าเป็นราหูคนทรัพย์หมดนะครับ พวกคนอื่นพูดนะเขาไม่ได้แจกแจงอะไรให้ฟังนะครับราหูคนทรัพย์ไม่ใช่ทุกคนนะราหูในเรือนการเงินหมายถึงราหูโกยทรัพย์ก็ได้ด้านดีคือโกยทรัพย์ด้านร้ายคือคนทรัพย์นะครับก็หมายความว่าเป็นคนใช้เงินเก่งนะครับไม่ว่าจะราหูคนทรัพย์หรือไม่ก็ใช้เงินเก่งอยู่แล้วนะครับ แต่บางคนหาเก่งจะใช้เก่งแต่ถ้าใครราหูคนทรัพย์ใช้เก่งอย่างเดียวหาไม่ค่อยเก่งหรอกนะครับ ทีนี้เพราะราหู มันมาจากเรือนอริมรณะวินาศมันก็เลยทำลายเรือนการเงินนะครับอาจจะเป็นคนหาเงินเก่งแต่หมดเงินแบบโอ้โห คือ อาจจะใช้มากกว่า ได้ก็ได้นะอะไรแบบนี้ราหูคนทรัพย์เนาะก็ระวังทีนี้ดาวราหูไปอยู่ในเรือนกระดุมพระคือตนุกับกระดุมพระทำงานอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับราหูอย่างที่บอกไปนะครับแล้วทางนี้ท่านไปดูในพื้นดวงชะตาด้วยว่าเกาะกลุ่มดาวอะไรก็ไปตีความเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ ทีนี้ วงการบันเทิงได้นะราหูเนี่ยอีกอย่างหนึ่งวงการบันเทิงทำได้ราหูไปอยู่ในเรือนสหชะ เป็นจุลจักรหมายความว่ามีการวิ่งเต้นหน่อยแต่ก็เดี๋ยวได้ไม่ต้องเหนื่อยมากแต่วิ่งเต้นคือต้องขยับนิดนึงต้องเคลื่อนที่นิดนึงอย่าอยู่กับที่ราหูในเรือนกรกฎเนี่ยมันก็จะทำให้ลาภผลเงินนองนะครับ กรรมะไปเรือนสหชะหมายถึงต้องติดต่อสื่อสารกับคนมากหน้าหลายตาเนี่ยก็เด่นเลยเป็นคนเด่นเป็นคนที่ มีอำนาจปกครองผู้อื่นได้นะครับอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ยราหูคือทำเกี่ยวกับการปกครองดีนะครับก็คือพวก ราชการต่างๆเนี่ย มีตำแหน่งมีชื่อเสียงแต่มันคงยากแล้วเนาะเพราะว่าอายุคงจะมากกันแล้วไปทำราชการคงจะยากละแล้วหลายๆคนนะครับคงจะยากแล้วเพราะว่าคนที่ไปดูช่องนี้หรือดูดวงใน YouTube ส่วนใหญ่จะเป็นคนมีอายุนิดนึงไม่ได้บอกว่าแก่นะแต่บอกว่ามีอายุกันแล้วหมายถึงว่า คืออยู่ในวัยกลางคนกันอะพูดง่ายๆนะครับอยู่ในวัยกลางคนซะส่วนใหญ่มีที่เขาเรียนกันอยู่น้อยมากมาถามปรึกษาส่วนตัวเนี่ยมีน้อยมากแล้วใน YouTube ก็อัลกอริทึมจับไว้เลยมันบอกเลยว่ามีประมาณเท่าไหร่ อายุเท่านี้เท่านี้อะไรแบบเนี้ยส่วนมากจะเป็นอายุประมาณ30ปีขึ้นไปนะครับในช่องเราเยอะเป็นมากกว่าคนอื่นเขาไปเยอะมากๆเลยก็คือ30ปีจนถึงอายุประมาณ50ปีนะครับ 30-50 จะเยอะมากนะ เยอะสุดเลย ซึ่งผมก็อยู่ ในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ อ่ะประมาณนี้ทีนี้ดาวราหูอยู่ในเรือน พันธุ กัมมะไปพันธุอันเนี้ยเป็นประดาวราหูเป็นประพยายามเดินทางอย่าอยู่กับที่อย่าเอาบ้านเป็นโฮมออฟฟิศอย่าเอาบ้านเป็นที่ขายของเรียกว่า ทำการค้านะไม่เอานะครับให้แยกให้เดินทางทุกวันจะดีกว่าเพราะว่าเอางานไปยุ่งกับครอบครัวเอาครอบครัวไปยุ่งกับงานคนในจะออกคนนอกจะเข้าคนนึงจะ เขาเรียกว่าจะมาทำงานอีกคนนึงจะหลับอย่างเงี้ยมันวุ่นวายไปหมด เราทำงานสมมติเราเป็นผู้ชายเราทำงานแฟน เราเห็นว่าเราไปสนิทสนมกับผู้หญิงเธอกิ๊กกักกันหรือเปล่าทางที่เอาก็เป็นเพื่อนเฉยๆแต่มันสนิทกัน ก็เริ่มหึงหวงกันละวุ่นวายกันไปหมดดังนั้นอยู่คนละที่ดีกว่านะครับอย่าไปทำอะไรให้มันแบบ คาราคาซังแบบนั้นมันไม่เคเนาะมันไม่ดีมันไม่เคนะเราก็พยายามเดินทางดีกว่าวุ่นวายกับการเดินทางดีกว่าวุ่นวายกับความสัมพันธ์นะครับบอกเลยต่อไปดาวราหูมาสถิตในปุตตะอันเนี้ยไปหากินกับเด็ก ผมแนะนำทุกคนว่าหากินกับเด็กไม่ใช่ไปกินเด็กนะครับระวังโดนพรากผู้เยาว์นะ กัมมะไปปุตตะคือหากินบริเวณรอบๆรั้วมหาลัยรั้วโรงเรียนนะครับ ทำอะไรก็ได้ดาวพุธเนี่ยหมายถึงการสื่อสารกัน เครื่องเขียนพวกเกี่ยวข้องกับหนังสือตำราอะไรเงี้ยก็ได้นะครับแต่ว่าราหูมันไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องพวกนั้นหรอกมันเกี่ยวกับเรื่องของ ถามว่าเป็นครูได้ไหมได้ครูนะมันแต่ว่าพระหัสต้องเด่นไปประกอบกับดาวพฤหัสบดีต้องเด่นเป็นลาภะอย่างเงี้ยจะดีนะครับ ต่อไปราหูในเรือนพุธหรอ นักการตลาดนักประชาสัมพันธ์นะครับนักกลยุทธ์ นักการตลาดดีที่สุดนะพูดง่ายๆนะครับดาวราหูไปตกเรือนพุธ พวกนักการตลาดทำได้นะราหูนะครับนักกลยุทธ์อย่างเงี้ยนะครับต่างชาติต่างถิ่นส่งเข้านำออกนำเข้าส่งออกได้หมดนะครับดาวราหูไปสถิตในเรือนอริ กัมมะอริอันเนี้ยหมายถึงการเดินทาง ควรเดินทางเพราะว่ามันจะแก้ปัญหาอุปสรรคไม่งั้นปัญหาอุปสรรคจะมาเต็มนะครับถ้าไม่เดินทางเนี่ย ราหูราศีกุมเนี่ยเป็นธาตุลมอยู่แล้วราศีธาตุลมอยู่แล้วหมายถึงการเคลื่อนที่ไปตกราศีตุลธาตุลมอีกก็เดินทางดีกว่านะครับมันจะได้ทำให้มันเหมาะกับตัวคุณพูดง่ายๆถ้าคุณเดินทางคุณจะไม่เครียดแต่เมื่อไหร่ถ้าคุณอยู่กับที่คุณเตรียมตัวเครียดทั้งชีวิตนะครับเครียดเท่าทุกครั้งที่ทำงานนั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยเดินทางดีกว่าทำอาชีพที่เดินทาง หมายถึงการบินก็ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ไปตั้งรถลากทางต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศดีกว่า หรือจะหมายถึงกรรมอริเนี่ยหมายถึงงานที่ต้องซ่อมนะครับเกี่ยวข้องกับการซ่อมแก้ไขบำรุงนะครับและก็อาชีพบริการนั่นเองครับก็จะดีเดี๋ยวไปติดตามกันใน EP ที่ 2 ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ